สวัสดีค่ะ ช่อง RAM เกษตรบ้านบ้าน วันนี้จะชวนมาทำฮอร์โมนไข่ เพื่อช่วยเร่งดอกติดผลกันค่ะ ทำไม่ยากส่วนผสมก็หาง่ายมาลองทำกันดูค่ะ ส่วนผสมที่เราใช้จะมีไข่สามฟอง น้ำตาลทรายแดงสามช้อนโต๊ะ ยาคูลหรือนมเปรี้ยวหนึ่งร้อยซีซี สำหรับน้ำตาลวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลอ้อย เพื่อนๆสามารถใช้น้ำตาลอื่นๆที่ไม่ขัดสีก็ได้เหมือนกันค่ะ พอเททุกอย่างรวมกันแล้ว เราจะคนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็จะเทใส่ขวดเอาไว้ หมักไว้ในที่ร่มนานสามวัน ระหว่างนั้นต้องเปิดฝาเพื่อคายแก๊ส และเขย่าทุกๆวันนะคะ สำหรับสูตรนี้เมื่อทำเสร็จแล้วให้เก็บไว้ในที่ร่ม หลังจากเทออกมาใช้ก็รีบปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ แต่ก็ต้องคอยหมั่นสังเกตว่ามีราดำหรือมีกลิ่นเหม็นหรือเปล่า ถ้ามีก็แสดงว่าใช้ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็ครบสามวันแล้ว สามารถนำไปฉีดพ่นได้เลย อัตราส่วนที่ใช้สำหรับพ่นทางใบจะเป็น ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นอาทิตย์ละสองครั้งค่ะ อย่าลืมเขย่าให้เข้ากันก่อนใช้นะคะ สำหรับสูตรฮอร์โมนไข่สามารถผสมกับฮอร์โมนนมสด แล้วใช้ฉีดพ่นพร้อมกันก็ได้ เดี๋ยวเราจะใส่ฮอร์โมนนมสด ยี่สิบ ซีซี ลงไปผสมด้วยกันเลย ปกติแล้วสูตรนี้เหมาะสำหรับใช้ฉีดพ่นทางใบ โดยแนะนำให้ฉีดในช่วงเช้าเพราะเป็นช่วงที่ปากใบเปิดค่ะ ประโยชน์หลักๆของฮอร์โมนไข่ก็คือเร่งการออกดอกติดผล ส่วนผลที่ได้ก็จะใหญ่ขึ้น ก็เลยเหมาะที่จะพ่นในช่วงที่ต้นไม้โตเต็มที่แล้วพร้อมออกดอก ส่วนฮอร์โมนนมสดที่เราใส่เพิ่มลงไปสำหรับผักกินใบก็จะทำให้ใบกรอบหวาน แต่ถ้าเป็นไม้ผลก็จะช่วยทำให้ผลมีรสชาติหวานกรอบผิวสวย ลองเอาไปทำกันดูแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ